นักเรียนมาวัด ต้องเข้ามานั่งอยู่ข้างในนะนั่งอยู่ข้างนอกไม่ได้นะนั่งอยู่ข้างนอกเดี๋ยวคุยกัน เพราะนั้นต้องนั่งให้เรียบร้อย ต่อไปทั้งหนาเนี่ยสิบเถาคือกันกับพวกเฮ้าน่ะมันต้องเฮี้ยนเอาไว้ ต้องศึกษาเอาไว้ เหมือนกับหลวงพ่อสมัยเป็นเด็กโยมพ่อโยมแม่พาไปวัดป่า นี่แหละขนาดเนี้ย สมัยนั้นหลวงตามหาบัว ท่านอยู่ที่ห้วยทราย ปี 2494 95 ตอนนั้นหลวงปู่จึงทองท่านให้เอา กระโถนไปล้าง ให้กระโถนไปล้างเราก็ไม่เคยจับกระโถนเราก็หยิบทั้งสองข้างนี่มา แต่จำไม่ลืมกระทั่งทุกวันนี้เหมือนกันนะตัวเล็กๆเนี่ย เพราะนั้นเด็กน้อยเนี่ยพาเข้าวัดเนี่ยหลวงพ่อว่าดี คล้ายๆว่าเขาได้ศึกษา เขาได้เรียนรู้ กับการเป็นอยู่ กับพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านอยู่ยังไง คล้ายๆว่ามันติดตาติดใจไปนานเท่านาน อันนี้ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ ฝ่ายพระสงฆ์ท่าน เน้นหนักเรื่องพัฒนาจิตใจ เป็นหลัก เพราะหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้าท่าน เน้นเรื่องจุดภาวนานี่แหละเป็นสำคัญมากกว่าอย่างอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานที่อยู่ในป่า ท่านให้ดูใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ถ้าใจดีสักอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างก็ เห็นเหตุเห็นผล มีเหตุมีผลไปด้วย เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนพระสงฆ์ ที่ท่านไปบำเพ็ญอยู่ในป่าดงพงไพ่ถึง6 ปีนั่นก็นี่แหละ ท่านไปฝึกใจของท่านเอง แต่การฝึกใจนี่ไม่ใช่ของง่ายนะฝึกใจ มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่มีความรู้สึกอยู่ว่าเรานึกคิดเรื่องอะไรนั่นแหละ ฝึกหัดในการนึกคิดนั่นแหละ ให้มีกรอบให้มีเหตุมีผล แล้วจะทำยังไงจึงจะให้มันอยู่ในกรอบในเหตุในผล พระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้นั่งสมาธิกำหนดจุดใดจุดหนึ่ง กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ให้มันจ้าน ซ่าไปที่อื่นเหมือนกันเถอะไม่ให้มันกระจายไปที่อื่นจิตใจกระจายนู้นมันซ่าไปที่อื่นมันไม่มีกำลัง เพราะนั้นดึงความซ่าหรือความซ่านของใจ ให้มันอยู่จุดใดจุดหนึ่ง คือกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก หรือ ให้มี ดูหัวใจขณะที่มันเต้นก็ได้ หัวใจของเราเต้นตึบตึบตึบเอากำหนดอยู่ที่นั่น เอาใจกำหนดอยู่ที่หัวใจของเราที่มันเต้นให้มีสติอยู่ที่นั่น หัวใจเรามันเต้นอยู่แล้วตามปกติ เราเอาสติจับอยู่ที่นั่นก็ได้หรือกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกก็ได้ หรือถ้ามันไม่อยู่กำหนดลมหายใจด้วยให้ดูหัวใจเต้นพร้อมกันก็ได้ ดูสิมันเป็นยังไง ถ้าเราอยู่ในที่สงบเราจะเห็นนะ ถ้าเราอยู่ในที่สงบงบเงียบจริงๆนะ เวลาหายใจเข้ากับหัวใจมันเต้นเราเอาอยู่ในระหว่างกลางให้รู้ทั้งหัวใจเต้นด้วยรู้ทั้งลมหายใจเข้าออกด้วย นั่นนะ มันจะไปที่ไหนใจวะสองเชือกขึงถึงไว้แล้วสติของเรา ขึงไว้ทั้งสองข้างแล้วไม่ให้มันไปไหนแล้วงั้นเถอะ เห็นทั้งลมด้วยเห็นทั้งหัวใจเต้นด้วย นี่แหละการฝึกเบื้องต้นแต่ฝึกอย่างนี้ยากไหมยาก พูดว่ายาก แต่ถ้าฝึกได้แล้วนั่นน่ะ พอฝึกได้แล้วเราจะคิดเรื่องอะไร มันก็มีอยู่ในกรอบเลย เมื่อเราดูใจของตัวเองรู้ได้แล้วว่าเราจะคิดเรื่องอะไร เราจะทำเราจะส่งการกระทำออกไปมันถูกต้องไหมเราก็มีสติแล้ว เราจะพูดออกไปถูกต้องไหมมันก็มีสติ เพราะว่าเราเคยฝึกสติอยู่กับตัวเองไว้แล้วว่าใจให้มันอยู่เป็นให้มันนิ่งซะก่อน ถ้าว่าใจของเราส่งเสริมไปในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ในเรื่องกิเลสราคะโทสะโมหะมันลังไม่อยู่นะ มันออกไปนอกเตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยละบัดนี้ เพราะนั้นท่านจึงให้ฝึกสมาธิ จิตให้สงบจิตให้เป็นหนึ่งให้จิตอยู่กับตัวเอง แต่เมื่อจิตอยู่กับตัวเองแล้วนั่นแหละจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีเหมือนกับเรายืนนิ่ง เมื่อเราอยู่นิ่ง สิ่งต่างๆผ่านเข้ามาเราก็เห็นได้ ถ้าเราวิ่งนะท่าน ถ้าวิ่งไปเราจะเห็นไหม มดมาเห็น เห็นแต่ตัวใหญ่ๆอันไหนใหญ่เราจะเห็น อันนี้เหมือนกันใจของเราถ้ามันวิ่งวุ่นอยู่ตลอดมันจะไม่เห็นคุณงามความดีจะไม่เห็นสิ่งอันไหนที่มาเกี่ยวข้องกับเราทั้งหมด แต่ถ้าใจเรานิ่งสักอย่างเดียวเราจะมองเห็นเหมือนกับ น้ำมันนิ่ง ถ้าน้ำนิ่งเรามองเห็นเงาในกระจก ส่องลงไปเราจะเห็นหน้าของเราในน้ำที่มันนิ่ง ถ้าน้ำมันกระเพื่อมเรามองเข้าไปสิมันก็ไม่เห็นเพราะเหตุอะไรเพราะน้ำมันกระเพื่อมน้ำมันไหว อันนี้ก็เหมือนกันใจของเราถ้าใจนิ่ง เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนทำจิตให้สงบทำจิตให้นิ่งซะก่อน จึงพิจารณาหรือมองเห็นสิ่งภายนอกจะรู้ได้ ด้วยปัญญาด้วยสติด้วยสติด้วยปัญญา สติกับปัญญาเนี่ยมันของคู่กันถ้าขาดสติแล้วปัญญาก็เลื่อนลอย ปุงฟุ้งไปอย่างนั้นแบบ ว่าวเชือกขาดอย่างนั้น ปัญญาไม่มี สติ เหมือนกับคนคิด พูดเพ้อไปเรื่อยแต่ฟังดูก็เหมือนกับคน เหมือนกับมีปัญญานะพูดเพ้อไปเลยแต่มันขาดสติเหมือนกับคนบ้าอย่างนั้นนะบางทีเขาก็พูดเข้าท่าเข้าทางนะ แต่ผลที่สุดมันมีสติขาดสติ เพราะนั้นสติเนี่ยต้องมาก่อน เมื่อสติมาแล้วปัญญา เหตุและผลก็มาด้วยเพราะนั้น ครูบาอาจารย์ว่ามหาสติมหาปัญญานะ เพราะนั้นพวกเราถึงจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็พยายามทำจิตให้สงบเป็นพื้นฐานนิดหน่อย แต่ละวันแต่ละวันละ5 นาทีเนี่ยได้ไหมพยายามนั่งกำหนดลมหายใจไม่ต้องคิดไปที่อื่น อันนั้นคือว่า ให้กำลังแก่ใจให้ใจมีกำลัง ให้อาหารใจ นี่แหละให้อาหารใจให้อย่างนั้น แต่อาหารกายเราให้อีกแบบหนึ่งนะอาหารกายนี่แหละเราทานอาหารกันเนี่ยนะคืออาหารกาย แต่ส่วนอาหารใจนี่คือทำจิตให้สงบ ทำจิตให้นิ่ง ตอนนี้ไปรับพร อนุโมทนาให้พร